ไอ้สมชาย อะไร ฉันว่าอุกกาบาตเมื่อไรจะตก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้ปื๊ด ถ้านายอยากดูอุกกาบาตมันตกนายก็ไปดูอุกกาบาตดิ ฉันไม่ได้ไปบอกว่าอุกกาบาตมันคือดาวตก อ๋อ โอเค ดาวตก มันดาวตกหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะมันคือดาวตกหรือเปล่า อืม ไม่น่าจะใช่ดาวตก มันใหญ่ขนาดนั้นนะแต่ดาวตกมันก็ใหญ่ขนาดนั้นไม่ใช่หรอ ไม่นะมันใหญ่กว่าดาวตกอีก มันก็เล็กกว่า ฉันก็ไม่รู้มันเล็กหรือใหญ่ แต่ที่รู้ก็คือ มันจะตกมาเมื่อไหร่ เห็นมันค้างอยู่ตรงนั้นตลอดเลยเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ หรือจะเป็นแรงโน้มถ่วงของโลกก็ได้ น่าจะใช่มั้ง อืม เราก็บาดตกดีกว่า ใช่ ก็วางอะไร อุกกาบาตเมื่อไหร่จะตกวะเนี่ย เฮ้ยนั่นมันอุกกาบาตจริงๆเลยเนี่ย ใช่ มันคืออุกกาบาต โอ้ย อย่างน้อยฉันก็รอดแล้วเนี่ย อ๋อ แน่นอน ฉันโชคดีที่สุดในโลกอะ แต่ไอ้ปืน ไอ้ปืนมันไม่มีวันตายไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ อันนี้ฉันปืนอันนั้นสมชาย เออฉันลืมผิด อ๋อ อีกแล้ว โอ้ย โดนอุกกาบาตไปเนี่ย โอ้ย เจ็บนะเนี่ย เออ เออ ออกไปยังไงเนี่ย อืม อือ อ๋อ อือ อู้อุ้ย ไป เกะกะ ไป โอ้ อืม แล้วปืนอยู่ไหนเนี่ย อืมอ๋อนี่ไอ้ปืน เออเออ อืมอืม ได้ ไม่เสียงนั่นน่ะนะ แต่เจอ หมัดฉันแน่ไอ้อิด โอ้ เฮ้ย เตะปืนขอโทษ มันโดน โอ้ยฉันลืมไปว่าฉันเกิดไม่ได้อะ โอ้ยไอ้ปืน จะตื่นแล้วเหรอ ฉันฉันเกิดไม่ได้ไม่ใช่เหรอเออจริงนี่